ปีใหม่นี้ค่ะของขวัญที่พี่น้องชาวไทยจะได้หรือไม่ได้การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะ Money ปิ๊งกับอิ๊งค์กชพรรณจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
วาระร้อนนะคะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไปแล้วแต่ว่าถูกตีกลับนะคะก็คือเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศ 77 จังหวัดค่ะ ดูเหมือนว่าเรทแรกนะคะก็คือ 2-16 บาทนั้นนายกเศรษฐาจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะจึงเป็นที่มานะคะให้กลับไปทบทวนคิดสูตรใหม่ตีกลับออกจากครม.นะคะแล้วค่อยนำมาเสนอใหม่ในช่วงสิ้นปีค่ะ สำหรับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยนะคะทำไมมันยุ่งยากก็เพราะว่าในปี 2560 นะคะไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์กรแรงงานโลกนะคะหรือว่า ILO ค่ะทำให้ต้องมี 3 ปัจจัยในการพิจารณานะคะก็คือ 1. การเติบโตทางเศรษฐกิจค่ะ 2. อัตราเงินเฟ้อและ 3. ค่าครองชีพนะคะทำให้เราไม่สามารถขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้เหมือนตอนยุคก่อนหน้านี้ที่สามารถขึ้นได้เลย300 บาทนะคะพอเราเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราต้องคำนึงถึงปัจจัยตรงนี้ค่ะก็ทำให้เกิดการถกเถียงกันนะคะว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะทำได้หรือไม่ได้เพราะว่ามีมติจากบอร์ดไตรภาคีนะคะเป็นมติเอกฉันท์ค่ะให้ขึ้นค่าแรงตั้งแต่ 2-16 บาทแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่านายกไม่พอใจเรทนี้ที่สำคัญนะคะบอร์ดไตรภาคีนี้ไม่สามารถแทรกแซงได้ทำให้เป็นที่ถกเถียงกันค่ะคนไทยก็ลุ้นไปสิว่าจะได้หรือไม่ได้ของขวัญปีใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าครม.สามารถให้ผ่านในเรื่องของเรทค่าแรงนี้ได้นะคะจะมีผลทันทีในวันที่ 1 มกราคม 2567 ทีนี้มีคำถามค่ะว่าแล้วถ้าใช้เรทนี้จริงๆล่ะ 2-16 บาททั้งประเทศ 77 จังหวัดจะได้ไหม 400 บาทคำตอบคือไม่นะจ๊ะไม่เท่ากันจังหวัดที่ได้สูงที่สุดคือจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ 370 บาทแต่ว่าจังหวัดที่ได้ต่ำที่สุดก็คือ 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะก็คือยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานี 3 จังหวัดนี้จะอยู่ที่ 330 บาทต่อวันค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะเรายังมีลุ้นค่ะอย่าเพิ่งหมดหวังสิ้นปีนี้อาจจะมีคำตอบได้ของขวัญจากรัฐบาลชิ้นนี้ซึ่งต้องบอกว่าต้องติดตาม Money ปิ๊งไว้นะเพราะว่าถ้ามีคำตอบออกมาเมื่อไหร่เราจะมาบอกทันทีค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราคนดีคนเดิมค่ะ BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV ไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข่าวดีมาบอกค่ะ